คันนี้ห้ามเอาไปจัดไฟแนนซ์นะถ้ามันรถกับสีมามันได้เพลาลอยด้วยนะจากเมื่อก่อนเป็นสีขาวนะเราขายอยู่ที่สามแสนสองหมื่นเก้าพันพอ เจ๋งรู้ไหมตอนนี้รถตอนเดียวช่วงนี้ขาดตลาดมากเลย
รู้ครับเฮียเพราะว่าเขาถามผมมาเยอะเลยครับเสีย
แล้วเราก็หาไม่ค่อยได้
หาไม่ได้เลยครับผม
แต่พอโชคดีได้มาคันนึงลูกค้ามา turn
อ๋อครับผม
อ่าดูสภาพแต่คันนี้ห้ามเอาไปจัดไฟแนนซ์นะ
อ้าวทำไมครับเสีย
ถ้ามันรถกับสีมา
อ๋อ
แล้วรถเปลี่ยนจากสีขาว
ครับ
มันกลายเป็นสีแดง ถ้ารถอย่างนี้ห้ามเอาเข้าไฟแนนซ์เด็ดขาด
อืม ครับผม
เราขายสดอย่างเดียวแต่ขายถูกไปเลยราคาแบบน่าสนใจไปเลยอ่ามาดูราคาดิ
ครับผม
มันได้เพลาลอยด้วยนะ
ตัวนี้เป็นเพลาลอยครับผม
ได้เพลาลอยคอกสูง
คอกสูงฮะ
อ่ารถปีหกสอง
หกสองครับผมคันนี้
อ่าเครื่องสองพันแปดสีแดงจากเมื่อก่อนเป็นสีขาวนะเราขายอยู่ที่สามแสนสองหมื่นเก้าพันพอ
สามแสนสองหมื่นเก้าพันขายจบให้เลยโอนเงินให้เขาเลย
เนี่ย เออได้รถปีหกสองเราดูนะเพลาลอยราคานี้ไม่มีนะหาไม่ได้นะแต่ที่มันได้เพราะว่าอะไรนี่เมื่อก่อนมันเคยเป็นสีขาว
ครับผม อ๋อนี่คือสีจริงมันใช่ไหมครับ
อ่าเขามาเปลี่ยนเขาพ่นสีไหนเป็นสีแดงเจ้าของเก่านะได้เพลาลอยมาดูภายในสักหน่อยดิ
พร้อมบรรทุกเลยครับคันนี้
นะถูกไปเลยสามแสนสองหมื่นเก้าพันพอแอร์เย็นนะเครื่องเสียงมีดูห้องเครื่องเดี๋ยวนี่จุดชัดที่สุดคือห้องเครื่องคือเขาพ่นเขาไม่พ่นห้องเครื่องมาด้วย เขาพ่นแต่ภายนอก
อ่านี่ไงครับข้างในเลย
อ่า นี่ไงข้างในมันสีขาวนี่ไง
โอ
การบ่งบอกถึงว่าเมื่อก่อนมันเป็นรถสีอะไรนี่แหละเมื่อก่อนมันสีขาว
้ ครับ นี่เป็นรถ two-tone ขาวแดงนะฮะตัดตัดสดให้เลยสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
เออ อ่าได้เพลาลอยคอกสูงด้วยเออ
เพลาลอยคอกศูนย์พร้อมใช้งานนะครับคันนี้
ตัดสุดออกไปเลยไม่ไม่พร้อมอะไรเดี๋ยวอาจจะเก็บงานให้อีกสักหน่อยอยู่
อ่า เก็บงานให้เลยเหรอครับเสีย
เก็บงานอย่างเช่นพวกสีสันนี่ผมอยากให้มันสวยสักหน่อยเพ้ราะสีบางสีมันไม่สวยเดี๋ยวพ่น
โอ สามแสนสองเก้าพันเก็บงานให้ด้วย
สามแสนสองหมื่นเก้าพันเก็บงานให้อีกสักหน่อยนึงอ่าดูเบาะดิโอเคไหมเดี๋ยวไปทำความสะอาดภายในสักหน่อยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
ครับผม
นะ โอเค ถ้าเกิดว่าเชื่อไหมถ้าเป็นรถปกติถ้าเป็นสีขาวปกติผมต้องขายอยู่ที่สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่าครับเสีย
อ่าจะถูกไปประมาณแสนหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ซื้อสดเท่านั้นคนที่เข้าใจในสภาพเท่านั้น
ซื้อสดเท่านั้น อ่ารับสภาพกับคันนี้ได้จริงๆอ่า
อ่าไม่ได้รับจากไฟแนนซ์นะคันนี้นะ
ครับผม
ถ้าจัดไฟแนนซ์คุณหาไฟแนนซ์มาเองเอาไปจัดเองหาได้แต่ให้
ถ้าคุณทำได้คุณมาทำเลยนะครับอ่า
อ่าแต่ของเราไม่รับไม่รับจัดให้ผมไม่อยากไม่อยากผ่านหัวเราพูดง่ายคือรถที่ไม่ผ่านคุณภาพคือรถกับสีเลยมันไม่ผ่านคุณภาพของเต็นท์ผมจะขายสดสำหรับคนที่เข้าใจอย่างเดียวเท่านั้นมาลองขับลองอะไรดูได้
ใช่ครับผมอืม ครับ ใช่ครับผม
มา
ขายตัดไปเลย
เอาลองขับดูไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมลองขับให้ดูเลย
เอามาลองให้หน่อยอ่ะ
นี่ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแค่มีปัญหาตรงที่สีที่เสียอธิบายไปนะครับแล้วก็เนี่ยราคานี้เป็นราคาตัดสดแล้วขับได้ดูนะครับพอดีปกติเลยดีทุกอย่างนะครับมีแค่สีที่ทำแล้วเราก็เลยขายให้เลยเพราะไม่อยากให้ผ่านหัวเต็นท์ไปนะครับคือถ้ารถไม่คุณภาพเราก็ไม่อยากจะจัดส่งไฟแนนซ์นะเนาะอย่างที่เสียเขาพูดไว้รีบมาจับมาจองเลยครับสำหรับใครที่สนใจจริงๆตอนนี้นะครับคันนี้มีมาคันเดียว สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เพจมังกรชาแนลนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับผม นิ่มจริงๆ
ดูแหนบดูเพลาดิดูแหนบเสริมแหนบไปเท่าไหร่บรรทุกได้กี่ตันเนี่ย
นี่ครับแหนบแน่นๆเลย
อ่าน่าจะบรรทุกได้เยอะแหนบแน่นๆเลยอ่ะสำหรับสายบรรทุก โอเคในราคาเท่านี้
ครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับผมถ้าชอบก็ทักมาที่เพจมังกร ชาแนลได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมีเซลล์มีแอดมินคอยติดต่อคอยบริการให้ตลอดนะครับผมสำหรับลูกค้าที่รับสภาพได้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับ